สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนเนาะค่ะ สวัสดีปี 68 เนาะ สวัสดีไปแต่มื้อเช้านี่ล่ะรอบหนึ่งแล้ว บัดที่นี่มาหวัดดีอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ มื้อคืนนี่นับดาว <laughs> บ่ได้อันนั้นนำหมู่ดอก บ่ได้กินบ่ได้เมาจ้ะ เนาะ สวดมนต์ข้ามปีกัน คิดฮอดเบิดทุกคนเด้อ คิดอันใดก็ให้ได้ร่ำๆ รวยๆ ให้ร่างกายแข็งแรง พยาธิพะเยาหายไปกับปีเก่าเบิดเนาะค่ะ ปีใหม่ให้เหลือแต่สิ่งดีๆ เด้อ เพื่อนๆ พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ สู่ผู้สู่คนเนาะ ให้เป็นที่ปีที่ดีของปี 58 เนาะค่ะ แก่ไปอีกแล้วล่ะปีหนึ่ง <laughs> แก่ไปอีกปีหนึ่งแล้ว 68 แล้วค่ะ <laughs> 68 ก็แก่ไปปีหนึ่งแล้วเนาะ บ่เป็นหยัง ขอให้แต่ร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ เฮ็ดงานส่วนรวมไป ให้ร่างกายสุขภาพเฮาดีเนาะ ได้เฮ็ดงานส่วนรวมไปเรื่อยๆ ซ่อยเหลือบ้านเมืองเฮาไปเนาะ ผู้ใดคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความคิดความปรารถนาเนาะ ปีใหม่นี่ ผู้ใดบ่ทันได้โชคก็ให้ได้เนาะ โชคเงินล้านให้ได้เด้อ ให้ถืกแน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ ให้ถืก ให้มีวาสนา ให้ได้เงินได้คำ ให้เก็บให้กำ ให้ได้ ให้บ่อึดกินบ่อึดใช้เนาะ เงินเต็มถุง เต็มธนาคาร เงินทองไหลมาเทมาเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนละ ฮักแพงกันเนาะ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายค่ะ ชาวครีเอเตอร์เฮาก็ให้ประสบความสำเร็จเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ให้เงิน ให้ดอนไหลเข้า ให้เงินดอนไหลเข้าสู่ผู้สู่คนจ้ะ ให้ได้เป็นครีเอเตอร์ป้ายแดงเนาะ เบิดสู่คนนั่นล่ะจ้ะ พร้อมทั้งเจ้าของหมู่นั่นล่ะจ้ะ <laughs> เฮ็ดไปฮักกันไปเนาะ หวัดดีเบิดสู่คนล่ะเนาะ ปีใหม่ ให้อายุมั่นขวัญยืนเบิดสู่คนนั่นล่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปีใหม่ให้มีแต่สิ่งใหม่ๆ เนาะ เข้ามา ความทุกข์ความโศกก็ไปนำปีเก่าเบิดนั่นล่ะ <laughs> ผู้ใดก็ได้จ้ะ ให้มีแต่สิ่งใหม่ๆ เงินไหลเข้า ทองไหลเข้าเนาะค่ะ อ้าว ตามนี้ล่ะพี่